เด็กน้อยบ้านใดจะมาอดหัวนะ ตีดีนี่มื้อนี้
ลงข่าวให้
เนี่ย ลงช่องไหน ช่อง 7 บ่ ช่อง 7
ครับพี่น้อง
ช่อง 7 การปานิชทีวีนะ
วันที่ 18 ตุลาคม 2568 พี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสมาเฮ็ดบุญกฐิน วัดบ้านยางใหญ่
โห นิสัยเสียว่าได้ตั้งเก็บธง
ยางใหญ่พี่น้อง อำเภอปลาฝา จังหวัดร้อยเอ็ด มื้อนี้มีโอกาสมาเฮ็ดโรงทานพี่น้อง มื้อนี้
งานเอามาให้
มีกับข้าว มี
อย่างละหนึ่ง อย่าให้มันได้ทุกคน อย่าให้เอาไปหลายๆมันต้องกัน
ไข่ดาว แล้วก็ไอติม
จานเนี่ยมัน
วันนี้แจกไอติมวอลนำพี่น้อง เรียนเชิญพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่วัดอยู่วาก็มาเอาได้เลยพี่น้อง ไอ้หยิบเอาเลยหนู หยิบเอาเลย ของแจก หยิบเอาเลยลูก
เอาสิว่าเมียพิเศษ
หยิบเอาเลยครับ หยิบเอาเลย
กูกะซ่อน กูว่าให้ เขาว่าเอาก็ได้ไว้กู เขาว่าได้แล้ว
บ่ ให้ได้ ให้ได้ ให้เราเลย แจกเลย แจกเลย ได้ แจกเลย
เด็กๆ มานี่ก่อน ยายนี่มา สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน หนูเป็นนี่หนูเด็กเป็น
หยิบเอาโลด หยิบเอาหลายๆ โลด มื้อนี้ก็มีสินค้าจากบริษัทมิตรภาพโรงงานเฮาพี่น้อง เอามาแจกมาแถมนำ แถมรองแก้ว พวงกุญแจ เอามาเฮ็ดบุญ มาบุญนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ อนุโมทนาบุญนำกันเด้อ เอาแจกเลย แจกเพิ่นเลย
ครับ ขอบคุณครับ นักข่าวนี่หลายกว่าหมู่ นักข่าวนี่หลายกว่าหมู่
นี่ครับ เจริญ เจริญครับผม
เอาเนี่ยนะ มาอยู่นี่ แจกกันนี่เนี่ยเว้ย
ไข่ดาว ไข่ดาว ไข่เจียว
แก้ววางนี่ มันเป็นเหรียญวิ่ง เดี๋ยวปีหน้าคันมีอันยังเขาเรียนแก้บอลน่ะบอกแล้วสิเฮ็ดเหรียญแปดคอมาให้
เฮ้ย ที่ร้านเนี่ยพิเศษนะ เอาใหญ่ๆ บ่
แก้วอะไรจะกินเหล้า
ไม่ไงเขากินเหล้าเราเอาไปเฮ็ดหยังแต่รองแก้วน่ะ
นี่ โอ้ย สิไป
เขากินเหล้าแล้ว
ไปให้เขากิน เขากูก็เอาของลูกหลาน
เอาโลด เอาไป เอาไป เพราะว่าบ้านเจ้ามันรับแขกหลาย แขกมาบ้านแต่ละมื้อบ่
ได้ลูก เอาเพื่อน เพื่อนเอาเลย ไอติมก็มี น้ำก็เอาไหม
ข้าวไข่ดาว ไอ้อัน ครับ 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 เอาน้ำมากินน้ำไหม น้ำ เออ เออ
ไข่ดาว ไข่ดาว เออ มา มา
วันนี้เหมาทีมวอลมาแจก เอามาแจกโรงทานด้วยนะครับ มาเฮ็ดบุญกฐินอยู่บ้านยางใหญ่พี่น้อง อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด มีโอกาสได้มาทำบุญทำทาน ปีละเทื่อพี่น้อง บุญกฐิน เอาสินค้าจากโรงงานเฮามาแจกนะ
มีจากรถล่ะ มีสองรถนี่บ่ เดี๋ยวจะพาออกมา จะพาออกมา มันจะเย็น
มันสิเสื่อม
เสื่อม บ้านเฮาก็หน่อยแท้
เอาคือว่าเบิดแล้ว อ๋อ บ่เบิด แจกไปเรื่อย แจกไปเรื่อย แจกให้เบิดเด้อ นั่น มาจะกินข้าวไปนั่นลูกหลานน่ะ มาเอาข้าวเด้อ
เอาไว้นี่แหละ ที่ให้ยังอ่ะ
เอาของเล่นลูก เอาไงแจกเต้าบิน
พอดีไหม กินข้าวไป
ค่ะ ไม่ใช่ไปใส่ไม่ใช่ เอาตัวไหนพูดไปนะ ไปไปไป เรียนนะลูกนะ เก็บไว้ดีๆ นะ
ไอ้
บ่มีจ้ะ บ่มี ได้ไปลูก ได้ไปเต้าบิน เอาบ่ เอาบ่ลูก ไป บักอ้วน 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 ถุงน้อยไปว่าน่ะ มันตะแคง
คือไอ้อัน เอาไปแจกคณะกรรมการเพิ่นได้เป็นหยัง เพิ่นนั่งพุ่น เข้าไหม เอามาเลย เอามาเลย เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา บ่เอา หกเจ็ดถุงนี่ละ เอาใส่ถุงหิ้วไปก็ได้ เดี๋ยวค่อยหิ้วไปก็ได้ หยิบเอาเลยบักหลา หยิบเอาเลย หยิบเอาเลย ถุงบ่มีบ่
บ่
ถุงแดงแม่
บ่ มันกันใหญ่จังสิไปหยิบ
ว่าวนหยัง เออ ก็ได้ ก็ได้
เอาออก เอาออก ของไผเพิ่นยืมก่อน เอาตาไผแล้ว แล้วมาถามเองดอก
ย่านาง ย่านาง ย่านาง
เอายังมาล่ะ
น้ำเขียวที่ไหน
เอาออก เอาออกก่อน โอ้ย ถุยไปเนี่ย เอากะละมังเอาออกมา
เออ เอากะละมังอะนะ
อันนี้ของไผเนี่ย
เอากะละมังบ่ได้แจกเพิ่น เอากะละมังมาแจกเพิ่นนำแน่ มัน เอาคนมาสิเบิดแล้ว มาเอาเนี่ย เอาซั่น
เดี๋ยวข่อยไปนะ
พอแล้ว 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 พอแล้ว
คนละพอ คนละพอ
หกเจ็ดคนตัวเยอะเห็นได้อยู่หั่น
กะละมังจ้า กะละมัง เร็วๆ กะละมัง เร็วๆ นาทีทอง
พอแล้ว พอแล้ว
เร็ว ใครจะเอารีบมา มาช้าไม่แจก ใครจะเอากะละมังไป อะไรวะ
ขอบคุณเจติก เจริญพลาสติกการช่าง แจกกะละมังเลยพี่น้อง เอาไป ไปเอา ไปเอา เดี๋ยวนี่จะไปให้แจกกันคณะกรรมการเพิ่น มาดิจ้า
เบิดแล้ว โอ้ย จะเป็นลูกอะ ว่าเลี้ยงเสียเขาสูงไว้ เอาไปกินไป
อ้าวนี่
โอ้ย กูอยากอาย
หยิบเอาเลย หยิบเอาเลย ยังหลายอยู่เด้ ไอติมยังหลายเด้
เดี๋ยวย่า ย่าพามา เอาถุงนี้ไปให้ผัว เฮ้ย ขอหน่อยนะคะ
หยิบเอาเลย เอาน้ำไปกินน้ำในผุนน้ำ
เฮ้ย มื้อหลังเฮ็ดคือกันเจ้า จะเป็นบ่ได้ลงแฮงหลาย ไปนี่ซื้อมาใส่กล่องลูก
หยิบเอาเลยหยิบเอาเลย
อยากได้อันนั้นอ่ะ
เอาเลยเอาหยิบเอาเลยหยิบเอาเลย โอ้ยได้กะละมัง หยิบเอาหยิบเอาลูกหยิบเอาเลย
เฮ้ยลูกใครว่าเลือกกินหน้าดูเลยอ้าวเร็วๆยายให้ของเล่น เร็วๆครับขอบคุณครับก่อน บอกหวยยายก่อนหวยออกอะไร ฮะ 058
เอา
เป็นตาไห้อยู่ ตัวไหนก็มีไม่ได้ยิน 38 อะไรลูก
พี่พี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่
ชี้ของแม่ลูกเฉยเลย
บอกมันสิเอาขนมกินมา เอาเลยนะ
ไอติมเลยไอติมมาเอา เด็กน้อยกันซีดก็ขยัน
เนี่ยเฮ้ยหามหาม
ไปละ
มันมีคนหลายพี่น้อง เห็นแล้วก็ปลื้มใจเห็นก็จะมาแจกมาท่านคนก็มารับท่านรับแจกหลายพี่น้อง ถือว่าเป็นการทำบุญ บุญใหญ่นะพี่น้องบุญกฐินปีนี้ จัดทุกปีแหละพี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศการเฮ็ดบุญกฐินบ้านยางใหญ่ตำบลยางใหญ่ อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปีพ.ศ. 2568ไปซ้ำนี้ได้อพี่น้องเด้อของเฮาแจกเกือบเบิดแล้วพี่น้องเหลืออยู่นิดเดียว นะครับ ขอเก็บภาพบรรยากาศงานบุญงานทานมาฝากพี่ฝากน้องอนุโมทนาบุญกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ ขอลาพระจากพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ย่างมันจะมาต้มใส่มาม่าดอกมันจะไปทอด